บัดนี้บอกแน่เด้อว่าอยู่ใกล้วัดสิบ่มา ผ่านเข้ามาในเขตวัดแม่น
โดด เอาโดดหมันแต่ผู้เดียว
เอ่อพ่อดาวฝากมาเนาะสำหรับ
ปลา โดครับโด ชะโดชะโด เอาสะดุ้งฟังพี่น้อง ปลายังครับ โอ้ ปลาแรด ปลาแรดครับสะดุ้งฟังในปลาแรดครับ เอาครับพี่น้องกะบรรยากาศเตรียมความพร้อมครับผม เอ้ยปลาน้อยไหมพี่น้องเอ้ย
น้องนี่ก็ ปีเดือนธันวาปีหกเจ็ดนะครับก็ได้ลงไป
ปลาน้อยเอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น
ตามปีนั้นก็ยอมรับว่าปลาน้ำท่วมน้ำครับ หลังจากลงแล้วแล้ว
พุ่นนะพี่น้อง
แต่อาทิตย์หนึ่งก็ได้นำพันป่ามาลง
สะดุ้งที่ก็จะคักเลยพี่น้องปลาแดก
ผมก็ได้ไล่สดออกไป
พุ่นนะ ยับยับยับอยู่ครับ ปลาน้อยไหม
ในเฟซของผมของนิกรนะครับ
พุ่นนะพี่น้องปลาพุ่นนะ
เฟซของลูกปุ๊กมาเดี๋ยวปล่อยปูปล่อยปลา
ครับ ปลาธรรมชาตินะพี่น้องพุ่น
ปลาน้องนี่เลยปล่อยปลานิ่นเฉพาะปลานิ่นสองหมื่นห้าพันบาทปลาตะเพียนอีกห้าพันปลาบึกอีกหนึ่งร้อยตัว
ยับยับยับอยู่ครับ สอง จวด เอา จวด กะ เบิ่งสะดุ้งฟังก่อนพี่น้องเอา สะดุ้งฟังกันครับจวดเอาเป็นไดครับสะดุ้งฟังบาทแรกครับ บาทแรกเป็นไดครับปลาน้อยสะดุ้งโอ้อันนี้ประมาณหาสี่หาเส้นครับ บ่มีเต็มนะพี่น้องเอา เอาเบิ่งอันนี้ก่อนนะพี่น้องอันนี้ก็ประมาณเก้าศอกสิบศอกครับสะดุ้งตั้งครับ มีเต็มบ่ครับ ส่วนมากอันดับแรกเพิ่นก็จะเอา ห่างลงก่อนล่ะพี่น้องห่าง มีเต็มบ่ มี เอา สะดุ้งแพ้พุ่นได้ปลาตองตัวหนึ่ง ครับ ตอนนี้ยังก็มีมิดอยู่พี่น้อง ยังมีมิดอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่น ห้าวแหครับเบิ่งเพิ่นห้าวแหเอา เบิ่ง ไผ่ไม้ของไม้ติ บ่ต่ำตึกติมีแต่ไม้ติ นะครับรุ่น แหแพอีโปง แหเรืออีโปงพี่น้อง เป็นไดบัตรแรก เอาบัตรแรกกับมีดคือกัน โอ้นี่ครับตัวนี้ เขาจะเห็นตัวใหญ่ครับ ห่างๆ ปลาแรดปลาแรดครับได้ปลาแรดครับ ได้ปลาแรดตัวหนึ่ง ประมาณโลกว่าสองโลนี่แหละครับ เอามาเบิ่งมาลุ้นน้ำแห แค่อีกครับพี่น้อง บ่ได้ครับ โอ้นี่ครับ โอ้ปลา ปลาแรดครับพุ่นทั้งพุ่นกับปลาแรดขึ้นมาอีกแล้วครับ ปลาแรดปลาแรดน้องนี่มีปลาแรดพี่น้อง แพแหแพได้ครับปลาแรด นี่ครับมาลุ้นแพนี้ครับผม ลักษณะคือยังส่งสีได้ปลาใหญ่นะครับ ใหญ่แท้บ่ ได้อยู่ครับ ปลา สองตัวปลาตองจะได้บ่ครับ อืมอืม ปลาตองพี่น้อง มาลุ้นแหฟังพี่น้อง ไพ่จัดจัดขึ้นมันไพ่ ไพ่หญ้าไพ่ไม้ มีป่าบ่ โอ้ไม่ขึ้นมาแล้วไม่ เออไพ่ไม้อีเดียพี่น้อง เต็มเผาอันเนี้ยนี่จะไม่ โอ้ เหียรุ่น เอาของเงี้ยอย่างเดียวตัวนี้ เอา มีบ่ ดึงมาบ่ได้ขึ้นลอยลอยเถอะพี่น้องบ่มีหยัง <laughs> เอาเบิ่งสะดุ้งครับผม ปลาหน่อยโอ้โอ้นั่นตัวหนึ่ง ไปแป้ง โอ้ตัวแรกแห้งมันทีนี้ เอาตัวแรกตัวแรก เอาขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งสอง สาม สี่ เอายังดีครับผม เหียที ครับยังดียังดีสี่ห้าตัวแล้วครับ
อยู่ข้างหน้ามันไม่ติด
สี่ห้าตัวครับ ป่าธรรมชาติ
อันนี้ชิวาว่าเหมือนกัน
บ่มี เอา
ปอมหรือเปล่าอะน้อง
อันนี้ก็ที่เป็นแหที่ก็แล้วครับ
ผสมกับไอชิวาว่าถ้าเกิดไม่งั้นมันจะไอแบบหงุดหงิดง่าย หงุดหงิดง่าย ใช่แสดงว่าหงุดหงิดง่ายแสดงว่าผสมกับชิวาว่า ขนยาววะพี่
อืมเต้นแล้วเต้นแล้วปลาสอยเต้นแล้ว ปลาปลาสอยมาแล้วเป็นหมูแล้วพุ่น ปลาสอยมาเป็นหมูแล้วครับ เอาโอ้สนุกตักแล้วครับสนุกเงี้ยครับ โอ้หลายเติบครับนี่เป็นแปรโลพุ่นละ
อันนี้กับไอ แต่ว่าเขา
เออ
มีหาโตเด้ โตนี่น้อยสุด
เอาเต้นแล้วตัวหนึ่ง บางหันก็ได้เก็บครับ สองเอาโดดแล้วครับโดดแล้ว บางหันก็ได้หลายเติบ โอ้มีสามโตสี่โตครับ
สิบสี่เซนกุฏิหรือว่าสิบหก
เอาโดดโดด เอาปลาน้อยโดดอยู่พี่น้อง มีสะดุ้งนี่ละช่วง เอาโดด โอ้ปลาข้าวซอยครับ ปลาข้าวซอยพี่น้องปลาข้าวซอย เออผู้อื่นบ่ถือก ผู้อื่นบ่ถือกครับถือกแต่เรา อาจจะเป็นสะดุ้งสองเส้น สองเส้นหรือสามสามเส้นนะครับ เอา เตรียมสามครับ <laughs> เตรียมสองเตรียมสาม ของเกของยังครับ ปลา ปลาจอกครับกับปลาข้าวสวย มันห่างครับมันห่างสะดุ้งเราห่าง เอามาลุ้นสะดุ้งนี้ก็ครับผม เบิ้ง โดดบ่ โดดบ่โดด โดดหนึ่ง สองสาม สามตัว เออ ได้ปลาตองตัวหนึ่งครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานประมงเคลื่อนที่อีกน้องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อวันที่ ยี่สิบหกกันยาครับวันที่ยี่สิบหกกันยาขอเชิญร่วมจับปลา
โดด
ที่บ้าน
สามแต้ม
ขอเชิญร่วมจับปลา บ้านเกียรติครับ เป็นหนองบ่อ fishing นะครับก็เป็นหนองบ่อเป็นหนอง fishing หนองในเนื้อที่สามสิบไร่
โดดตัวหนึ่ง
เนื้อที่สามสิบไร่ครับ สำหรับวันที่ห้าตุลาครับทีมงานเจียนนิกรแม่หมอแล้วก็เสียสัญญาพร้อมทีมงานของเพิ่นอีกครับมากมายครับ
สอง เอา เอามีสามตัวสองตัว
ที่น้ำพาพี่น้องครับไปลงปลาที่บ้านบ้านนี้ครับบ้านบึงฉวางนี่ครับ บ่อฝากบ้าน
ตัวแรกแห้งหวานเหียฟัง เหียฟังสองร้อย ปลาตองตัวละสองร้อยดิ
มันคือว่าเป็นปลาข้าว
อ่ะ กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดด
ถ้าคิดถึงแล้ว ถ้าคิดถึงแล้ว อ้าละถึงจะสะดุ้งกันเดียวนั่นแหล้ว
อืม ถึงแต่สะดุ้งคนเดียว
รุ่นคอยเพิ่นสิบ่จ้างคอยกับคอยบ่ทำงาน
สะดุ้งห้างกับเปลี่ยนเป็นสะดุ้งที่แล้ว เพราะสะดุ้งที่ถึงแต่ผู้เดียว เออปลายังไง ช็อกเกอร์ <laughs> เสียงห่วงไหม ตัวใหญ่ขนาดเลย
ปลานิ่นอยู่ในถังก็มีพะนะ
แต่จืออย่าจืออย่าจือ <laughs> ไอ้บอกเมื่อเขาสะดุ้ง
เพิ่นบอกคอยโฆษณาว่าขายปลาแต่ก็ขาย
เอ้ย ตัวน้ำตามรถ
ถ้าเพิ่นให้คอยเมียกินจักตัว
ตัวที่สี่ดิ
เกลือก็กินได้เขาละ เขาผ้าเห็ดอยู่ดิ เขาปาดหลังออกเนี่ยดีดิ
เอาเคยกินอยู่
มันแซ่บป่ะครับ
แซ่บอยู่ เนื้อมันดีเด้
เพราะว่าเนื้อมันดี ตัดหัวเขาลอกกินแล้วว่าไปทอดไปให้กันเลย
บัดนี้บอกให้เด้อว่าอยู่ไกลวัดสิบ่มา ผ่านเขามาในเขตวัดแม่น
โดด เอาโดดหมันแต่ผู้เดียว
เอ่อพอดาวฝากมาเนาะสำหรับสัปดาห์ที่สองของเดือน
ปลา
มกราแต่ว่าก็อีกโดนอยู่ดอกพอดาววาวเกินไว้ในเด้อหลาเด้อว่าสั่นพอสิพาไปลงคือเก่าละ พุ่นละน้องมาดามรุ่นลูกสาวอีพ่อดาวพุ่นละข้างบันทงบันเป็ด เออผู้ขาเคย ได้
มามันเคยมากก็จะมาก
อืมไม่เลียไม่เลียเอาโดดออก <laughs> โอ
ขอ้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะสำหรับวันที่ยี่สิบหก
ไม่เลียไม่เลียปลาโดดออก
ครับยี่สิบหกอย่าลืม
โอ้ปลาข้าวซอยตัวใหญ่อยู่
ไปพิสูจน์ปลาน้ำกัน
ปลาข้าวซอยตัวใหญ่อยู่
บ้านหนองแวงตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมมหาสารคามครับ
มีมันแว่งที่บ้าน น้องแว่งใจเนาะ
ยี่สิบหกกันยาพศสองพันห้าร้อยหก
บ่น้องแว่งใจคือ ไปเนาะ
เออหมายเลขโทรศัพท์ก็พี่น้องเนาะเอาสั้นๆเนาะหมายเลขโทรศัพท์
โดดโดด
ไปเบิดแล้วว่าแต่บ่อยู่ในวัด
ศูนย์เก้าหก หนึ่งหกสาม
สองเตรียม
หนึ่งสองสองหก
บ้านโคกมันให้อยู่ในป่า
ศูนย์เก้าหกหนึ่งหกหกดอกครับยี่สิบเอ็ดนิ้วหกดอกดอกละวงซับเบสสั่งมาจากอเมริกาครับดอกละหนึ่งหมื่น หนึ่งพันบาทครับ
หอยเอาวะ เอาวะ เอาบ่หอยวะเนี่ย ไอ้เอาบ่หอยวะ อ๋อ
นาตู ผู้นอว่าคอยสิตาย
โดครับโด ชะโดชะโด
แค่ดังนั้นแล้วตึกไว้น่ะมันเข้ามาแล้วน่ะ นั่นน่ะด้านน่ะ เออตึกมันออกไปอีกละม้วนเอาหลุดกล้องออก แค่สะดุ้งเนาะ แล้วเรากับเขา มันท่านไปเยอะป่า หัวนี่หัวนี่ว่าที่เดียว
อืมอืม ปลายังคือบอนอยู่ฟังเถอะ
เพราะมันอยู่ป่าพุ่นดิ ปลาทั้งหุ่น ตั้งนั่นนั่นแค่
ปลามันอยู่ปลา <laughs> คนกันหน่อยๆปลาเขาปลา
ทางพุ่นละ นั่นนั่นนั่นอยู่มุมนั่นล่ะ ทางพุ่นละ คือว่าอย่างนี้ยายนี่ สะดุ้งอยู่ เอาของเขาจะมาซื้อลูกชิ้นก็ได้ จอกน้อยนี่ แต่จอกน้อยยังดี จ้าบังดูมันออกจากการสี เอาสะดุ้งล่องแล้วมาไล่ในป่านี่ตาเอาไปใส่
หาผู้ไรอยู่ไปทางไหนบุ โอ้ย
เอาไม้ไปตี
เอาพี่น้องเบิ่งความน่ารักครับผม นี่
เพิ่นมาจอดหันแล้วก็ขึ้นรถขึ้นน้ำกันนั่นล่ะ
ไปนั่งมองครับ อยู่เทิงแพ น้ำเจ้าของพี่น้อง
เดี๋ยวมาอีกฝั่งนึงน่ะบอก
บ่ย่านน้ำนี่พี่น้องนั่งขม้อย
นี่อยู่นี่ขึ้นได้อยู่
ผู้วาน ได้หลายคักหลายแน่แต่ได้ผู้
ได้อยู่ไหน
นี่ละอยู่หมองเดียวกันนี่ละน้อง
โอ้ยเมื่อคืนผมก็ได้เครื่องถังอยู่ พอท่านได้ขายไปที่เขา วางไปลงไปแล้วก็ยังย้ายเขาออกไปขาย
จวดเอ้า อย่าตกแพ้ได้หลายเอ้ย เดี๋ยวพี่น้องนั่งเซ้ยพวกเดียว มาลุ่นซอย